Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch an impressive video from Thailand, from Thai Army, pushing two hundred Cambodian households out of the Thai border this December. Army at high level of readiness. And we are gonna watch this video from T N N YouTube channel. Thank you T N N for this video. I'm curious about it. Look at the stones. This stones is at the border and this is the solid proof of those lands are Siam lands. These lands are Thailand. Okay, let's start the video.
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เรียกประชุมสภากลาโหมพร้อมกับการกำชับไปยังทุกเหล่าทัพให้เตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดและหากว่ามีการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยเหล่าทัพเหล่านั้นนะคะสามารถจะตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังค่ะทั้งการเตือนการยิงตอบโต้และสุดท้ายคือการยิงตรงไปที่เป้าหมายที่เปิดฉากรุกรานอธิปไตยของประเทศไทยก่อนนี่คือขั้นตอนในการปฏิบัติทางการทหารค่ะนอกจากนี้ยังมีการขีดเส้นให้ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยในพื้นที่เส้นสีแดงต้องอพยพออกจากอธิปไตยไทยซึ่งขณะนี้มีมากกว่าสองร้อยครัวเรือนด้วยกันขณะเดียวกันถ้าไปดูในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้ว
Okay. Ban Nong Chan.
ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบสอง ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นในการปักปันเขตแดนชั่วคราวระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถตกลงร่วมกันได้ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนนะคะวันนี้เนี่ยชุดสำรวจร่วมระหว่างไทยกัมพูชาก็เริ่มปฏิบัติการในการบินสำรวจชายแดนตามแผนปักปันหมุดเขตแดนชั่วคราวมีการนำเอาโดรนค่ะขึ้นบินเก็บภาพถ่ายทางอากาศกำหนดแนวพิกัดเขตแดนในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วในพื้นที่จังหวัดสระแก้วค่ะ
Okay. Okay. Okay.
ภารกิจในครั้งนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามข้อตกลงระหว่างคณะทำงานทั้งสองประเทศว่าด้วยการปักหมุดชั่วคราวตามแนวอ้างอิงเพื่อให้เกิดภาพรวมที่ชัดเจนของพื้นที่พิพาทก่อนจะไปดำเนินการปักหลักเขตอย่างเป็นทางการซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะสำหรับการปฏิบัติงานจะถูกแบ่งออกเป็นสามช่วงหลักๆของเส้นเขตแดนได้แก่ช่วงที่หนึ่งจะเป็นหลักเขตที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ช่วงที่สองหลักเขตที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบหก และช่วงที่สามค่ะจะเป็นหลักเขตที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ซึ่งวันนี้ชุดสำรวจได้เริ่มต้นนะคะจากหลักเขตที่ สี่สิบสอง ทำการบินโดรนจัดทำภาพถ่ายทางอากาศเพื่อกำหนดพิกัดและข้อมูลของแผนที่ก่อนนำไปใช้ประกอบการเดินสำรวจและการปักปันหมุดเข
They are looking like they are working together, my friends. Thai army and Cambodian army. They are looking like that they are working together. So it's already agreed that uh, these two hundred households will deported. Okay, I, I hope uh, it will be solved peacefully. Okay, that's cool.
ตแดนชั่วคราวในลำดับต่อไปค่ะ ภาพรวมสถานการณ์วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาก็ยืนยันความพร้อมในการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดเอาไว้หวังสร้างความชัดเจนด้านพรมแดนลดปัญหาความคลาดเคลื่อนของพื้นที่แล้วก็ป้องกันข้อขัดแย้งระยะยาวที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศค่ะ
Okay. Beautiful.
ส่วนทางกองทัพบกนะคะได้นำคณะผู้ช่วยทูตทหารจาก สิบแปด ประเทศซึ่งนำโดยผู้ช่วยทูตทหารจากฝรั่งเศสในฐานะหัวหน้าคณะลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วพร้อมกับการเปิดภารกิจ Army Open House สองพันยี่สิบห้า เป็นการรับฟังสถานการณ์ความมั่นคงชายแดนในพื้นที่ค่ายสุรสิงหนาถกรมทหารราบที่ สิบสอง กองพันทหารราบที่ สาม รักษาพระองค์ โดยที่มีพลโทธีรนันท์นันทขว้างเจ้ากรมข่าวทหารบกให้การต้อนรับ หลังฟังบรรยายสรุปค่ะคณะก็เดินทางไปเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกในการควบคุมการสัญจรการค้าชายแดนฝั่งตะวันออกถือว่าเป็นจุดที่สำคัญซึ่งบริเวณดังกล่าวสามารถสังเกตเห็นอาคาร
Okay.
Entertainment Complex ได้อย่างชัดเจนคณะเนี่ยก็รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับแหล่งของสแกมเมอร์ในฝั่งปอยเปตรวมไปถึงสถานการณ์และการปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์จากนั้นก็เดินทางไปที่บ้านหนองจานค่ะไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและต่อด้วยพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วเพื่อติดตามการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนพร้อมกับการตรวจเยี่ยมบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง และปฏิบัติงานเรื่องของการปักหมุดชั่วคราวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก เพื่อรับทราบความคืบหน้าในการจัดการเรื่องเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชารวมไปถึงการไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่ฝ่ายกัมพูชายิงยั่วยุเข้ามายังฝ่ายไทย ในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะก็ทำให้คณะผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายต่างประเทศประจำประเทศไทยเนี่ยต่างก็ได้รับทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเข้าใจในบริบทความซับซ้อนของปัญหาชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชารวมถึงได้เห็นความพยายามของฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหาสนับสนุนการสร้างสันติภาพตามกรอบข้อตกลงระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด ข้อมูลสำคัญดังกล่าวก็จะทำให้คณะผู้ช่วยทูตทหารสามารถสื่อสารขยายผลไปยังประเทศของตนได้อย่างถูกต้องและทันต่อสถานการณ์ค่ะ
Okay.
ขณะเดียวกันถ้าไปดูนอกเหนือจากเรื่องของการปักปันเขตแดนชั่วคราวแล้วการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
Is this mine?
ในพื้นที่ก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้ที่บ้านหนองจานหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่หนึ่งสังกัดกองทัพภาคที่หนึ่งและกองกำลังบูรพาก็ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่อันตรายจากทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องผลการปฏิบัติวันนี้
Landmine. Okay.
สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น จำนวนหนึ่งทุ่นกระสุนปืนใหญ่ ยังไม่ระเบิดจำนวนหนึ่งนัด
Okay.
และนอกจากนี้นะคะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการเคลียร์ทุ่นระเบิดต่อเนื่องเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยลดความเสี่ยงต่อประชาชนและกำลังพลใน
What is this? It is not looking like landmine. What is... Is this a bomb without explosion? Really? Unexploded bomb. Okay.
พื้นที่และถ้าจุดไหนที่มีการเคลียร์ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
Oh, okay.
ก็จะนำไปสู่การรับรองการพัฒนาพื้นที่และมอบให้ประชาชนได้ทำกินในลำดับต่อไป ส่วนวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะก็เป็นประธานการประชุมสภากลาโหมและตรวจเยี่ยมหน่วยเพื่อมอบนโยบายเป็นแนวทางปฏิบัติให้ส่วนราชการของกองบัญชาการกองทัพไทยทั้งหมดโดยมีพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพให้การต้อนรับ รัฐมนตรีกลาโหมได้มอบแนวทางปฏิบัติในการป้องกันประเทศขอให้กองทัพไทยเร่งรัดลงรายละเอียดการดำเนินงานให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดรวมทั้งให้ประสานกับส่วนราชการทั้งภายในและภายนอกเพื่อให้กองทัพมีความพร้อมสูงสุดในการรับมือกับสถานการณ์โดยเฉพาะหากเกิดการรุกล้ำอธิปไตยของไทยโดยเน้นย้ำการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงการระงับปฏิญญาสันติภาพโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วซึ่งวันนี้เป็นการเริ่มกระบวนการปักปันหมุดเขตแดนชั่วคราวคาดว่าทั้งหมดจะแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนธันวาคม และหลังจากที่ปักปันเขตแดนชั่วคราวเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะไปเจรจาเรื่องของการถือครองที่ดินโดยยืนยันว่าชาวกัมพูชาประมาณสองร้อยครัวเรือนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของไทยในเส้นสีแดงต้องย้ายออกไป ส่วนวิธีการให้ออกไปเนี่ยก็คงต้องไปเจรจากันต่อนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรให้เกิดผลเป็นรูปธรรมซึ่งวันนี้ครม.ก็อนุมัติให้คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี รับผิดชอบเรื่องนี้โดยยืนยันว่าการประชุม จี บี ซี เนี่ยจะพูดคุยเฉพาะเรื่องของการปรับถือครองที่ดินเท่านั้นยืนยันว่าไม่มีการหารือเรื่องของการถอนกำลังอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามระหว่างที่ไทยดำเนินการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนจะต้องเชิญคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที เข้าร่วมสังเกตการด้วยเพื่อให้เป็นพยานให้กับฝ่ายไทยป้องกันกัมพูชาสร้างสถานการณ์แต่หากว่ากัมพูชาสร้างสถานการณ์ฝ่ายไทยยืนยันว่า
Okay.
จะปฏิบัติตามกฎการใช้กำลังฟังการชี้แจงประเด็นนี้กันค่ะ
Okay.
ในขั้นปักหมุดชั่วคราวเนี่ยเท่าที่กรรมการทั้งสองฝ่ายคุยกันน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มลงมือ การปรับถือครองที่ขออภัยการปักหมุดชั่วคราวเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณกลางเดือนธันวานะครับหรืออย่างช้าก็ไม่น่าเกินธัน
Mid-December. So they are planning to uh, finish it next month. I hope everything will be all right. I hope they can solve it completely, completely for all, uh, for the next month. Okay? I wish you good luck. I hope everything will be all right.
วาปีนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะประชุม จี พี ซี ในเรื่องการปรับถือครองที่ดินว่าชาวกัมพูชาประมาณเกือบสองร้อยครอบครัวเนี่ยจะทำอย่างไรรายละเอียดการปฏิบัติเนี่ยจะไม่บอกนะแต่หมายว่าแค่บอกเงื่อนไขเท่านั้นเองว่าเงื่อนไขถ้ามีกำลังของฝ่ายฝ่ายกัมพูชาล้ำเข้ามาในเส้นปฏิบัติการพวกเราถือคือในแผนที่เรายึดถือเส้นปฏิบัติการถ้าล้ำเส้นปฏิบัติการก็เราก็ปฏิบัติตามกฎการใช้กำลัง
Okay.
นี่ก็เป็นจุดยืนที่ชัดเจนนะคะจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะนอกจากนี้พลเอกณัฐพลยังเปิดเผยได้ว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้สั่งให้ตั้งคณะกรรมการนโยบายความมั่นคงชายแดนซึ่งก็จะมีนายกเป็นประธานค่ะแล้วก็จะมีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงการต่างประเทศปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติร่วมเป็นคณะกรรมการในวงประชุมเล็กเฉพาะเรื่องของความมั่นคงเพื่อกำหนดแนวทางในการทำงานร่วมกันให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและให้การทำงานเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นรูปแบบการทำงานจะคล้ายคลึงกันกับศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาในห้วงเวลาที่ผ่านมาและเชื่อว่าการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาชุดนี้จะสอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ
Okay.
ขอบคุณทุก ท่านที่ติดตาม
I wish you good luck, Thai army. I wish you good luck, Thai people living in the border. I'm with you. I am with Thai army. I am with Thai people. I am with justice, and I hope everything will be all right next month. <laughs> In a one month, I hope everything will be all right. Thank you, T N N, for sharing these beautiful news with us. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.